ขอนอบน้อมแด่พระบรมมหาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ ธรรมสวัสดีสามเณรแม่ชี แม่ชีพุทธ และอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนะคะ วันนี้แม่ชีพุทธท้องฟ้ารายการประถมธรรมพามาที่ค้อง <laughs> วัดนวลจันทร์ ก็เป็นวิวดีๆ วิวธรรมะของเรานะคะของที่วัดนี้ก็สวยงามใช่ย่อย นี่ดูที่ตีนะคะ โอ้โห แก่แล้วเนี่ยจะหยิบไหวไหมเนี่ย อ๋อค้อนทอ ค้อนทอ <laughs> ตีค้อง โอ้โห ยังยกไหว แสดงว่าอ่ะ ยัง ยกธรรมะไหวอยู่ <laughs> ค่ะ วันนี้แม่ชีพุทธท้องฟ้าพามาถึงวัดนวลจันทร์ ไม่ทราบว่ากล้องมีความคมชัดขนาดไหนนะคะ กล้องถูกๆเนี่ย ถ้าไม่ชัดก็ดีไม่ต้องเช็ดเหงื่อค่ะ แต่ถ้าชัด <laughs> คงจะต้องเช็ดเหงื่อท่วมค่ะ หยดติ๊งๆ วันนี้แม่ชีพุทธท้องฟ้าก็ พาท่านมาคุยเรื่องธรรมะกันเหมือนเดิม เรื่องของ นักบวชขาว ทำไมถึงมีวิธีเรียกมีชื่อเรียกได้หลากหลายจังเลย ท่านอาจจะเคยได้ยิน คนเรียกนักบวชขาวผู้หญิงว่า แม่ชี แม่ชีพุทธ แม่ชีพราหมณ์ อุบาสกอุบาสิกาเนกขัมมะ แล้วก็โยคี แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะอาจจะมีอีก 2-3 อย่าง <coughs> ก็จะมาตอบให้ท่านฟังนะคะว่า ชื่อนั้นสำคัญจะไหน เป็นบัญญัติ ที่มีเอาไว้ให้เราเนี่ย ได้เรียก ว่าเป็นหมวดหมู่อะไรเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าจะไม่สำคัญเลยก็ไม่ใช่ถ้าไม่สำคัญเลยแม่ชีพุทธท้องฟ้าคงจะไม่มานำเสนอแนวความคิดในการเรียกในครั้งนี้นะคะ อย่างสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีแต่พระ หนักๆเข้ามีภิกษุณี กว่าจะมีภิกษุณีได้เลือดตาแทบกระเด็น <laughs> ค่ะเลือดตาแทบกระเด็นนะต้องพิสูจน์ ผู้หญิงต้องพิสูจน์ตัวตนกันมากเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้พอมีพระมีภิกษุณี ขึ้นมา ความที่มีพระมาก่อนเพศชายเป็นเพศที่หนักแน่น เป็นเพศที่มีความศรัทธาแล้วมีจริง เพศชายเนี่ยมีความจริงแท้อยู่ในตัวเอง เมื่อเป็นพระเนี่ยเป็นพระจริงจึงถ่ายทอดพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาจนถึงปัจจุบันนี้แต่ผู้หญิงไม่ได้ว่านะคะ ผู้หญิงเนี่ยไม่มีความหนักแน่นเท่าผู้ชายนะเอาเรื่องจริงมาพูดนะคะ ถ้ามีความหนักแน่นจริงและมีบุญเยอะจริงมีบุญเคียงคู่กันจริง ภิกษุณีจะไม่มาลายหายสูญไม่มาลายหายสิ้นต้องมีพระและภิกษุณีคู่กันมาตลอดจนปัจจุบันใช่ไหมคะ แต่ภิกษุณีได้หายไปช่วง700ปี ก็เพราะว่าอะไรก็ผู้ชายที่บวชพระนี่มีบุญสูงสูงมาก แต่ผู้หญิงเนี่ยมันมีบาปติดตัวมาแล้วจึงเป็นเพศหญิงเพศหญิงเนี่ยที่เกิดเป็นหญิงได้เพราะเคยผิดข้อกาเมในอดีตชาติมาจึงต้องมารับกรรมโดยการเป็นผู้หญิงจะมีกำลังน้อยกว่าชายเป็น10กว่าเท่า นะคะมีความลำบากกว่าชายรวมทั้งอุ้มท้อง มีความเสี่ยงตายในการอุ้มท้อง นี่แหละคือลักษณะกรรมของเพศหญิง แต่ผู้ชายนี่เป็นบุญมีบุญมากกว่าเพศหญิงมากเลยนะคะ และมีโอกาสที่จะบวชพระ ผู้หญิงมีโอกาสไหมคะต่อให้เป็นผู้หญิงที่ดี ที่รวยที่สวย บวชพระได้ไหมคะไม่ได้ดีสุดแค่ไหนสูงสุดของผู้หญิงแค่ไหน ก็สู้ผู้ชายไม่ได้ ผู้ชายมีบุญมาก สามารถบวชพระได้ผู้หญิงบุญมากแค่ไหนบวชพระได้ไหมคะไม่ได้นี่เป็นลักษณะของเพศ แม่ชีพุทธท้องฟ้าก็เป็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ว่าผู้หญิงด้วยกันแต่นำความจริงในพระไตรปิฎก ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาตีแผ่ให้รู้เมื่อรู้แล้วเป็นไงเกลียดตัวเองโทษตัวเองเหรอเปล่าเขาให้รู้สถานะเฉยๆวางใจเป็นกลางไว้ ให้รู้ตามความเป็นจริง และจงทำดีที่สุดเท่าที่สถานะเรามี ทีนี้ ภิกษุณี หายไปเลย700ปี เพราะมันแสดงแล้วว่าบุญของเพศชาย ของผู้ชายที่บวชเป็นพระมันสูงกว่าผู้หญิงอ่ะ ใช่ไหมคะพระยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ภิกษุณีเป็นไงคะห่างขาดหายไปเลย700ปีหลังจากนั้นต่อมามีผู้หญิงที่มีบุญญาธิการเกิดขึ้น มีผู้หญิงที่อยาก ทำความดีขั้นละเมียดเกิดขึ้น ท่านจะไปหยุดยั้งขวางกั้นความดีเขาไหม <laughs> คิดให้หนักนะคะ คนที่ขวางกั้นความดีของคนเนี่ยบาปมากเลยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปเสียดสีใครนะคะตรงนี้ <coughs> ไม่ได้หมายความว่าจะไปเสียดสีใครว่าถ้าฉันจะเป็นภิกษุณีเธอไม่ให้ฉันเป็นเหรอไม่ใช่อย่างนั้นเพราะการจะเป็นภิกษุณีได้เนี่ยผู้ที่จะเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนในยุคพุทธกาลเช่นกันว่าเป็นเมื่อจะประกาศตัวภิกษุณีเป็นภิกษุณีตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะถ้าตัวจริงต้องรักษาศีลได้จริงถ้าตัวปลอมก็ศีลแค่แตะๆก็คือไม่อาจจะเป็นภิกษุณีได้ นั่นแหละค่ะ ซึ่งในอนาคตต่อไปเนี่ยถ้ามีผู้หญิงมีบุญญาธิการแล้วอยากจะทำบุญขั้นประณีตให้สูงขึ้นเพราะมีกำลังอินทรีย์ถึงอ่ะเขาสร้างบุญมาถึงอ่ะ อันนี้เนี่ย ในอนาคต ใครจะไปรู้ว่า อาจจะมี วิธีสอบ วิธีคัดเลือก ให้เป็นภิกษุณีในอนาคตอย่างถูกต้องตามกฎก็ได้ใครจะไปรู้อนาคตนะคะอันนี้ทิ้งเอาไว้ให้คิดเฉยๆแต่ไม่ใช่อยู่ๆศีลชั้นศีล8ยังรักษาไม่ดีกระโดดไปศีล10ศีล10ยังรักษาไม่ได้เลย กระโดดไปศีล311แล้ว คือเป็นภิกษุณี ไม่ได้นะคะและอย่าลืมว่าภิกษุณีศีล311ข้อเหนือพระหรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่าแรงของผู้หญิงมันอ่อนกว่ามันจะต้องเพิ่มกำลังขึ้นไปกำลังอินทรีย์การเพิ่มข้อศีลเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามีศีลมากกว่าสงฆ์สงฆ์สูงสุดแล้วเป็นศากยบุตรที่สูงสุดแล้ว นะคะภิกษุณีเนี่ยจะต้องไล่ตามด้วยการเพิ่มจำนวนเพื่อให้มาทัดเทียมกับน้ำหนักของสงฆ์ แบบนี้ค่ะใครที่ไม่เข้าใจอุปมาอุปไมยก็แล้วแต่ท่านเถอะนะคะ <laughs> ทีนี้เรามาเข้าต่อสำหรับผู้มีดวงตามีปัญญา เมื่อมี ผู้หญิงที่เกิดมาแล้วมีบุญญาธิการในชาติก่อนสะสมมามีอินทรีย์ อยากจะบวชในคราบที่เป็นเพศหญิงก็เกิดมาแล้วจะให้ฉันตายไปหายใจแบบเปล่าแล้วตายไปเหรอ ไม่ฉันจะทำต่อถ้างั้นใครจะขวางธรรม ของผู้หญิงที่จะบวช ผู้ที่เคยมีบุญสะสมมาบาปไหมคะบาปสิ แต่ ถ้าปัจจุบันในชาติเขามีให้บวชเป็นชีจงบวชเป็นชีก่อน step แรก ให้ตัวเองผ่าน step แรกก่อนชีศีล8ข้อถ้ายังหิวอาหารยังทำไม่ได้ ยังแบบว่าหิวทรมานหิวทรมานเนี่ย ยังดูรู้เลยว่าศีลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ศีลไม่เนี้ยบ แต่ถ้าแอบกินเนี่ยโอ้โห หมดขาด แล้วได้ยินมาว่านักบวชสมัยนี้มีแอบกินนะโอ้โหใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลย การที่เราอ่ะไม่แอบกินแต่ทนหิวยังดีกว่าเพราะยังคงศักดิ์ศรีของนักบวช แต่การหิวเป็นตัวเตือนว่าศีลของท่านไม่เนียบ ถ้าศีลเนียบไม่มีการกระวนกระวายเลยไม่หิวเลยและอาการอื่นที่กระวนกระวายก็ไม่มีเช่นกันนะคะ ก็ต้องหันไปดูแลเรื่องศีลให้เนียบ การจะช่วยเรื่องศีลด้วยอีกอย่างหนึ่งคือนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาให้มากเอาแต่สวดมนต์เอาแต่สวดมนต์ ไม่พอท่านจะต้องนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนานั่นคือ นักบวชนักบวชต้องมีการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาสายตรงของพระพุทธเจ้า ถ้าท่านทำตามนี้แล้วท่านไม่มีกระวนกระวายเรื่องหิวอย่างแน่นอนอิ่มถึงมื้อที่จะกินยังต้องฝืนกินเพื่อไม่ให้ร่างกายป่วยเป็นหน้าที่เคี้ยวยังขี้เกียจเคี้ยว แต่ไม่น่าเชื่อว่าอ้วนพีขนาดนี้นะคะ <laughs> จาก100กิโลค่ะลดลงมาเนี่ย ก็เพราะว่าความอยากในการหิวนะมันไม่ได้เหมือนตอนอยู่ฆราวาสนะคะบางท่านบอกว่าอะไรบวชแล้วตัวยังอ้วนอยู่เลย ยังมีกิเลสอยู่ ก่อนที่จะว่าคนอื่นดูก่อนว่าอดีตเขา100กิโลเต็มๆถ้วนๆ <laughs> ตอนนี้ลดลงมาขนาดเนี้ยไม่ธรรมดาไม่ได้ลดเพราะอยากลดด้วยมันลงเองตามสัดส่วนของกิเลสในการกินที่น้อยลงนะคะอ่ะมาถึงเรื่องของ การเรียก <coughs> ไอหนอ การเรียกชื่อนักบวชหญิงที่มีมากมายซะเหลือเกิน ก็พอภิกษุณีไม่มีเราก็ต้องบวชเนกขัมมะ เนกขัมมะเนี่ย เป็นชื่อที่มีอยู่ในไตรปิฎกนะคะเนกขัมมะเนี่ยแปลว่าผู้ออกจากเรือนกาม เรือนกามไม่ใช่เรื่องบนเตียงเท่านั้นหมายถึงความพึงพอใจความติดในความสุขทั้งหลายน่ะความพึงพอใจกินไอ้นู่นก็พอใจ ทาครีมนี่ก็พอใจใส่ชุดนี้ก็พอใจเปลี่ยนชุดนั้นก็พอใจสารพัดที่จะเสพความพึงพอใจเยอะแยะไปดูหนังฟังเพลงเข้าเทคกินอาหารชนิดนู้นชนิดต้องวิ่งไปกินถึงนอร์เวย์กลับมาเมืองไทยหิวก็บินไปนอร์เวย์อีกครั้งหนึ่งต้องไปกินอาหารชนิดนี้โอ้ แบบนี้มันกระวนกระวายมาก <laughs> กระวนกระวายมาก นะคะสิ่งเหล่านี้จะไม่มีหรอกนะคะในเนกขัมมะ เพราะออกจากเรือนกามแล้ว เรือนกามรวมหมดคือความพอใจต่างๆในสิ่งที่เสพในกิเลสกองใหญ่และรวมทั้งเรื่องบนเตียงในลักษณะเมถุนหรือมิถุนคำเดียวกันนะคะมันมาจากคำเดียวกันเมถุนหรือมิถุนแปลว่าคนคู่การเสพคนคู่ไม่เสพ ค่ะ การล่วงละเมิดคนอื่นไม่ล่วงละเมิด การล่วงละเมิดตัวเองไม่ล่วงละเมิดศีลข้ออพรหมจริยาอยู่ข้อที่3ของนักบวชเป็นศีลของพรหมเป็นศีลที่ถือพรหมจรรย์อย่างแท้จริงนะคะค่ะ และนั่นก็คือหนึ่งในศีลทั้ง8ข้อเนี่ยของเนกขัมมะผู้ออกจากเรือนกาม ในเมื่อศีลขั้นประณีตขั้นสูงขนาดนี้ ทำได้ดีสะอาดกริบตลอด ทีนี้แหละศีลจะกระเถิบขึ้นไปเอง ตามธรรมชาติตามธรรมดา ด้วยการบำเพ็ญเพียรภาวนาจะไม่ได้หยุดอยู่8ข้อหรอกค่ะแต่กี่ข้อไม่ต้องไปนับเพราะว่าเราไม่ใช่สัพพัญญูรู้ทุกเรื่องเราเป็นแค่นักบวชขาวศีลที่ขึ้นมานั้นก็ขึ้นไปเองตามธรรมชาติในการบำเพ็ญเพียรภาวนานะคะค่ะแล้วขึ้นมาเท่าไหร่ไม่สน <laughs> ไม่สนรู้แค่ปัจจุบันว่าทำหน้าที่ บำเพ็ญเพียรภาวนาให้รู้หูตาจมูกลิ้นกายใจรู้อายตนะต่างๆที่รับรู้สิ่งที่มาสัมผัสเราหรือว่าผัสสะเนี่ยนะคะเราก็กำหนดไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทำหน้าที่อยู่แค่นี้ สิ่งที่จะเกิดสิ่งที่จะได้ไม่ว่าจะเป็นธรรมะหรืออะไรจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ต้องไปร้องขอร้องขอไม่ได้ค่ะ ทีนี้ก็เนกขัมมะ มีอยู่ในพระไตรปิฎกชีมีไหมในพระไตรปิฎกไม่มีค่ะชีเรามาตั้งขึ้นเองถามว่าตั้งขึ้นเองผิดไหมถ้าไม่มีในพระไตรปิฎกผิดไหมไม่ผิดนะคะมันเป็นแค่บัญญัติน่ะ บัญญัติของยุคปัจจุบันพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญกาลเทศะ ยุคปัจจุบันนี้ไม่มีภิกษุณีแล้ว ดังนั้นมาถือศีล8กันเถอะ สมัยก่อนก็มีการถือศีล8ในพระไตรปิฎก ก็เรียกว่า ครุศีล ครุแปลว่าหนัก <coughs> นะคะตอนแรกนึกว่าครุมาจากครูนะครูก็แปลว่าสีเบื้องศีลที่แบบครูสอนมาเป็นเบื้องต้น <laughs> ครุแปลว่าหนัก ค่ะ บางทีสิ่งที่มโนเองอ่ะจากลากคำที่ใกล้ๆกับชีวิตเรานะคะมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นบางทีต้องขวนขวายเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ ค่ะ ก็ศีล ครุศีลก็ถือศีลถือให้ได้ถ้าถือได้เนียบแล้วเนี่ยมันก็จะปรับขึ้นเองนะคะ ทีนี้ศีล8ข้อในครั้งพุทธกาลกับ8ข้อในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนหรือใกล้เคียงกันอันนี้ตอบไม่ได้ แต่เหมือนเป๊ะคงไม่ใช่แต่ใกล้เคียงสงสัยจะใช่นะคะเพราะยังไงก็ต้องมีรากเหง้าอยู่อย่างการอดอาหารเงี้ย ไม่ฉันหลังเที่ยงเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ต้องมีรากเหง้าอยู่ไม่เสพกามเงี้ยมันก็ต้องมีรากเหง้าอยู่ ไม่ขโมยอย่างงี้มันก็ต้องมีไม่นอนในที่นอนสูงที่นอนใหญ่ภายในมีนุ่นและสำลีไม่ทัดทรงสวมแต่งผมเผ้านี่ห้ามย้อมห้ามทาโลชั่นห้ามทาแป้งเปิ้งห้ามทา เป็นเดิมๆแท้จริงของตัวเองนะคะตัวอ้วนๆเงี้ยห้ามทำ ห้ามรัดเลิศอะไรทำผอมก็ปล่อยไปตามสภาพนี้เพราะมันมีพองได้มันก็มียุบได้นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของชีที่เรามาตั้งขึ้นเนี่ยก็ถือ8ประการเหมือนกันครุศีลใน พระไตรปิฎกก็8ใช่ไหมคะนี่เราก็ถือ8อาจจะไม่เหมือนเป๊ะแต่ใกล้เคียงค่ะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วเราก็เรียกว่าชีเพราะเราอยากจะให้นักบวชยุคนี้ไม่ใส่สีเหลืองเหมือนกับพระเพราะยุคก่อนนักบวชหญิงก็คือภิกษุณีใส่สีเหลืองใช่ไหมคะเหมือนกับพระถ้ายุคนี้ไม่มีภิกษุณีแล้วจะไปใส่สีเหลืองได้ไหมล่ะไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนมาสีอื่นสีไหนดีคะ สีไหนดีก็ได้ถูกเลือกแล้วให้เป็นสีขาว สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์งดงาม ออกมาจากเพศที่ไม่บริสุทธิ์มาสู่ความบริสุทธิ์ขั้นเยี่ยมขั้นใสกิ๊ก ก็ต้องเป็นสีขาว มันไม่ได้เลียนแบบพราหมณ์นะคะ เราไม่ได้เลียนแบบพราหมณ์แต่เราเลือกแล้วว่าสีนี้คือขาว ครูบาอาจารย์ของแม่ชีพุทธท้องฟ้าหลวงพ่อขาวพระครูภาวนานุสิทธิ์เป็นพระอาจารย์องค์แรก ท่านก็ได้ให้โอวาทเอาไว้ว่า ลูกชีเอ๋ย เป็นนักบวชในพุทธศาสนา เป็นนักบวชหญิง จะต้องรักษาผ้าขาว ให้ดี รักษาให้ประหนึ่งรักษาชีวิตเลยก็ได้ หมายความว่าเมื่อผ้าขาวเนี้ย ขาวสะอาดได้เสมอกันก็แสดงว่าเราเนี่ยเป็นนักสำรวจศีล ให้ศีลภายในของเราเนี่ยก็สะอาดเฉกเช่นผ้าขาวที่เราได้ใส่อยู่ไม่ขมุกขมอมขมุกขมัว เราแต่งกายด้วยความเรียบร้อยศีลของเราที่อยู่ข้างในก็แสดงถึงความเรียบร้อยที่เป็นกลาง และความเรียบร้อยที่ไม่เป็นกลางมีด้วยเหรอมีค่ะเช่นรีดผ้าไงคะจะเอาให้เรียบเรียบเงาอะไรนะมีเกล็ดมีอะไรโอ้ นั่นนะไม่ใช่เนี่ยไม่รีดผ้า แต่ถ้ามันจะตึงเพราะอ้วนค่ะ <laughs> อ้วนแล้วมันทำให้ผ้าตึงอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะหรือผ้านี้จะดูเรียบเพราะกริยาของท่านทั้งหลายที่ใส่แล้ว เดินสำรวมทำสำรวมผ้าเนี่ยจะดูเหมือนเรียบเหมือนกับรีดผ้ามาเลยนะคะลองพิสูจน์ตัวเองแล้วนักบวชทั้งหลายที่ท่านเข้ามาเป็นนักบวชขาวแล้วถ้าท่านอาราธนาศีล8ข้อ ไม่ใช่สิไม่ใช่แค่อาราธนาศีล อาราธนาศีลยังไม่ถือเป็นนักบวชขาวนะคะ เป็นแค่อุบาสกอุบาสิกา แต่ถ้าท่านเอสาหังพันเตกล่าวคำขอบวช ถือศีล8ข้อเท่ากันแต่กล่าวคำขอบวชท่านถือเป็นนักบวชนะคะ ดังนั้น เมื่อท่านเป็นนักบวชแล้วศีลของท่านต้องปราณีตไม่ใช่เข้าวัดแล้วท่านเป็นไงคะปล่อยผมสยายยาวดังนางในวรรณคดี ปล่อยผมสยายยาวดังนางในวรรณคดีแต่ใส่ชุดขาวมีสบายสบายที่ห่มก็จับขยุ่มขยุ่มฟาดฟึบ นั่นไม่ใช่ความเรียบร้อยประณีตของศีล นั่นยังประกาศตนเป็นแค่อุบาสิกา แค่ผู้นั่งใกล้พระพุทธศาสนาไม่ใช่ผู้นั่งในพุทธศาสนา ค่ะ ผู้นั่งใกล้เนี่ยส่วนใหญ่อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยอุบาสกผู้ชายอุบาสิกาผู้หญิงเมื่อก่อนพระสมัยก่อนเรียกว่าประสกคือเรียกผู้ชายที่เป็นฆราวาส เรียกผู้หญิงว่าสีกาก็มาจากอุบาสิกาเรียกผู้หญิงที่เป็นฆราวาส ส่วนผู้หญิงที่เป็นนักบวชแล้วจะไม่ใช่สีกา ผู้ชายที่บวชแล้วจะไม่ใช่ประสก ค่ะ เพราะเป็นนักบวชเป็นเพศบรรพชิตเป็นเพศของนักบวชแล้ว ข้ามน้ำมาหนึ่งท่อนแล้วเหลือน้ำอีกหนึ่งท่อนที่ต้องข้ามไป นะคะ ดังนั้น อยู่ฝั่งนักบวชแล้ว ถ้าเป็นแม่ชีแม่ชีพุทธต่อท้ายพระ พระเป็นลูกพุทธเจ้าเราเป็นหลานพุทธเจ้าเราต่อท้ายพระเราอยู่ฝั่งเดียวกับพระ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามที่มองมาดูหาเรานั่นคืออุบาสกอุบาสิกาฆราวาสญาติโยมคฤหัสถ์ ให้แนวคิดว่าอย่างนี้ แต่ ยุคสมัยนะคะสมัยหนึ่งเห็นอันนี้เป็นนักบวชอีกสมัยหนึ่งบอกนี่ไม่ใช่แล้วเป็นฆราวาสโอ้โหบาปนัก พูดได้อย่างไร บาปนัก ยิ่งเรารู้ตัวว่าเราเป็นนักบวชที่ มีความบำเพ็ญเพียรภาวนาสูงมากเท่าไหร่คนมาเห็นเราเป็นแค่ฆราวาสเนี่ยนะต่อให้พระเห็นเราเนี่ยโอ้โหบาปนักค่ะ บาปนักอันนี้ขอให้ที่มาพูดเนี่ยไม่ใช่อยากให้เหนือใครทั้งสิ้น จุดประสงค์รายการนี้ต้องการปิดปากอบายภูมิปิดความพลาดให้แก่ท่านทั้งหลาย จงอย่าพลาดดีที่สุดนะคะ อายุธรรมของท่านจะได้ยาว ไม่ตัดรอนอายุธรรมของท่านในการที่ท่านไปสบประมาทธรรมของผู้อื่น มาถึงเรื่องของแม่ชี ดังนั้นการเรียกชีเพราะชีภาษาบาลีแปลว่าขาวจึงใส่ชุดขาวและดูแลความขาวเพราะชีแปลว่าขาวนะคะ แต่ว่าโยคีล่ะ ชีเนี่ยเรียกผู้ที่ศีลจากศีลห้าข้ามมาถึงศีล8ข้ามน้ำคือการไม่เสพกาม มาถึงศีล8เป็นนักบวชศีล8แล้ว คือถ้าถือแค่ศีล8สวดมนต์ เข้าเขาเรียกว่าลงโบสถ์สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอยู่ในวัด กวาดวัดอะไรต่อมีอะไรนี่ถือเป็นแม่ชีได้แล้ว แต่ถ้ามีบำเพ็ญเพียรภาวนา อยู่ด้วยและอยู่อย่างบ่อยอยู่อย่างถี่อยู่อย่างหลักอยู่อย่างเลิศ จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโยคี เพราะโยคีแปลว่าผู้มีความเพียรและเพียรมากเพียรหนักค่ะ ดังนั้นคำว่าโยคีนี่เหนือคำว่าแม่ชี แม่ชีเนี่ยบวชแล้วเป็นแม่ชีได้นะ คือใส่สีขาวแล้วก็ได้สวดมนต์ได้อยู่ในวัดได้กวาดวัดได้ทำโรงครัวได้ทำอะไรเป็นแม่ชีได้นะ แต่ศักดิ์ศรีที่เหนือกว่าคือโยคี เพราะโยคีนั้น มีบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นเลิศ แต่ถ้าถามว่าแม่ชีพุทธท้องฟ้าเป็นแม่ชีทางด้านวิปัสสนา ก็เป็นแม่ชีด้านวิปัสสนาก็คือเป็นทั้งแม่ชีนะคะใส่ขาวและบำเพ็ญเพียร เป็นโยคีด้วยใช่ไหมใช่ ถ้าพูดว่าเป็นแม่ชีด้านวิปัสสนาก็รวมคำว่าโยคีอยู่ด้วย นั่นเอง หรือจะเลือกเรียกว่าแม่ชีวิปัสสนาหรือจะเรียกว่าโยคี ก็ได้บางที่เป็นที่เฉพาะเขาจะเรียกโยคีแต่บางที่เป็นที่รวมๆก็จะเรียกแม่ชี นะคะแม่ชีพุทธ บางที่รู้จักเราลึกก็แม่ชีวิปัสสนานี่ค่ะ แต่ว่าอย่าไปเรื่องมากกับการเรียกเลยเราแค่เรียนรู้เพื่อที่จะให้รู้เบื้องหลังการเรียกว่าคืออะไร ไม่ใช่เธอเธอเห็นแม่ชีเนี่ย เธอเธอนี่หยิบอันนี้ให้ฉันหน่อยสิ นี่ เธอ ไอเนี่ยฉันจะทำอย่างนี้ได้ไหม ช่วยบอกฉันทีสิบอกก็ทืบเท้าอีกข้างปึ้ง ฮะ ตกใจเลยยิ้มค่ะแล้วหันหลังเดินหนีเลย พระพุทธเจ้าบอกว่าอเสวนาจะพาลานัง จงอย่าพูดกับพาล แม้แต่การแสดงธรรมน่ะ ยังห้ามแสดงธรรมตอนบิณฑบาตเลย ต้องแสดงธรรมในเวลาอันเหมาะสม คนที่กำลังถือศัสตราวุธอยู่ไม่ว่าจะไปทำนาตั้งใจจะทำร้ายคนหรืออะไรก็ตามแค่ถืออยู่ ก็ห้ามแสดงธรรมตอนนั้น นักบวชขาวเราก็เช่นเดียวกัน เดินตามรอยพุทธองค์ก็คือเดินตามพระธรรมพระวินัยของพระพุทธองค์เช่นกัน ก็ไม่แสดงธรรมตอนที่เขากำลังกระทืบเท้าใส่อยู่ ก็ไป เพราะเราไปสักคนความเก่งหนึ่งคนอย่างเขาก็หาคนอื่นมาตอบคำถามได้ <laughs> ไปเพื่อไม่ให้เขาบาปไปกว่านั้น ไม่ให้เขาพลาดไปกว่านั้น เพราะในขณะที่หัวเขาร้อนสำนึกไม่มี สติไม่มา นรกขั้นลึกรอรับเขาอยู่ในปัจจุบันเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะช่วยเขาได้เต็มที่คือหันหลังเดินหนีซะให้เขาไปหาคนอื่นบาปน้อยกว่า ส่วนตอนนี้เรื่องของการเรียกนักบวชขาวว่าแม่ชีเอ่ยเนคขมมะเอ่ยโยคีเอ่ยแม่ชีพุทธเอ่ย พราหมณ์เอ่ยอะไรนั่นน่ะคงจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าเมืองไทยเราปัจจุบันเนี่ยบวชศีล8ส่วนพราหมณ์เนี่ยอยากจะขอรณรงค์ว่าเอาออกไปเพราะว่าเป็นศาสนาฮินดูศาสนาอื่นอย่าไปยุ่งกับเขาเขาไม่เห็นมายุ่งกับเรา ดังนั้นเราไปตั้งชื่อนักบวชของศาสนาพุทธว่าศาสนาพราหมณ์ดูไม่น่ารัก เมื่อเรารู้ตัวแล้วอึกสติมีมาปัญญาเกิดเรามาเรียกนักบวชที่ไม่ได้ปลงผมว่า แม่ชีพุทธกันเถอะค่ะ